อาหารที่เมียทำให้กิน EP 3 ช่วงนี้เมียทำอาหารเก่งขึ้นเลยนะ ผมบอกเลยว่าอาหารในวันนี้อร่อยและสวยด้วย แต่เมียทำอาหารบ่อยเกินไป ผมรู้สึกกลัวนิดหน่อยนะ 엄마ปั้นอะไรก็ไม่รู้ว่า พ่อกลัวหน่อยนิดนึงลูก ถ้าที่บ้านข้าวเหลืออย่าเพิ่งทิ้งนะครับทำข้าวปั้นกินได้ ข้าวและข้าวโพดถั่วลันเตาแตงกวาหั่นชิ้นเล็กๆแฮมหรือว่าเนื้อสัตว์อะไรก็ได้นะครับ ผัดแล้วใส่ด้วยปรุงรสก็ง่ายมากนะครับ ใส่งา เกลือ น้ำมันงา สาลาย แล้วก็คลุกให้เข้ากัน แล้วก็ปั้นให้สวยๆเลยนะ คนเกาหลีชอบบอกว่าคนที่ปั้นข้าวสวยได้ลูกหน้าตาดี นี่ไงเมียปั้นข้าวสวยไหมครับ เอาจริงๆนะเมียผมอ่ะปั้นสวยกว่าผมอีก โอ้โห ดูน่ากินมาก
มาแล้ว
อุ้ย อันนี้ สวยที่สุดใน EP 3นะ
เขาทำคำที่อร่อยที่สุดไว้ให้เป็นคำแรก เธอจะได้ติดใจตั้งแต่คำแรก
อร่อยเลย อร่อยเลย วัตถุดิบบี้
มันเยอะไปเยอะกว่าข้าว
บี้อร่อย
ลองกินไอ้นี่ดิ นี่ รากชู
เธอใส่วัตถุดิบเยอะกว่าอมม่าเลยอันนี้พูดจริง อร่อยอ่ะ อย่าบอกว่าอันนี้ก็เธอทำนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ซื้อมา
ว่าแล้วอร่อยมาก ปกติกินอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีอันเนี้ยก็มีกิมจิก็ได้นะ กินกันอย่างเงี้ย
อืม
ที่เกาหลีใช่ไหม ถ้าข้าวปั่นที่แบบวัตถุดิบน้อยใช่ไหมเรียกว่าข้าวปั่นถูก
อืม
ถ้าวัตถุดิบเยอะเรียกว่าข้าวปั่นแพงไฮโซนี่แหละข้าวปั่นไฮโซตอนเราคบกันใหม่แรกๆจำได้ไหมเธอทำอาหารแต่ไม่เก่งแบบไม่เก่งเลย
ฉันหาเงินเก่งอย่างเดียวจะไม่จำเป็นต้องทำอาหารเก่ง
แต่ช่วงนี้หาเงินเก่งหน่อยได้ไหม
<laughs> ช่วงนี้หาเงินไม่เก่งก็เลยทำอาหารเก่ง
ไม่ช่วงนี้หาเงินก็เก่งอาหารก็เก่ง อร่อยมาก